ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะ Mommy Tee News มาแจ้งข่าวสารในเรื่องเกี่ยวกับที่ดินนะคะ จากโครงการบอกดิน 2 นะคะ คลิปนี้มาบอกกันเลยค่ะว่าตอนนี้มันสามารถเช็คได้แล้วนะคะ ใครที่เข้าร่วมโครงการบอกดินนะคะ ซึ่งสามารถตรวจสอบสิทธิ์ที่ได้โฉนดผ่านช่องทางไหนบ้างคลิปนี้มาบอกกันเลยนะคะ หลายคนยังไม่เข้าใจนะคะ บอกดิน2เนี่ยเขาเป็นโครงการที่รัฐนะคะเขาได้ให้โอกาสสำหรับคนนะคะที่ดินยังไม่ได้โฉนดนะคะ ให้แจ้งเพื่อให้เจ้าหน้าที่กรมที่ดินนะคะ ไปตรวจสอบและออกโฉนดออกสิทธิ์ให้นะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราสามารถตรวจสอบได้ช่องทางไหนบ้างว่าเราได้รับโฉนดไหมนะคะ นายนิสิตจันทร์สมวงศ์นะคะอธิบดีกรมที่ดินก็เปิดเผยว่านะคะตามที่กรมที่ดินเนี่ยได้เปิดรับแจ้งข้อมูลตำแหน่งที่ดินระหว่างวันที่ 5 มีนาคม 64 ถึง 30 มิถุนายน 64 ก็มีผู้แจ้งข้อมูลทั้งสิ้นจำนวน 400,000 กว่ารายได้ตรวจสอบตำแหน่งที่ดินแล้วพบว่าอยู่นอกเขตที่ดินของรัฐซึ่งอาจออกโฉนดที่ดินได้จำนวน 200,000 กว่ารายและอยู่ในเขตที่ดินของรัฐจำนวน 190,000 ราย บัดนี้นะคะได้ประมวลผลข้อมูลเสร็จแล้วโดยผู้ใช้บริการบอกดินระยะ 2 สามารถตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งที่ดินช่องทางหลังต่อไปนี้นะคะ 1. ผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Land ก็คือให้ไปโหลดแอปนี้นะคะ Smart Land นะคะเพื่อตรวจเช็คได้หรือช่องทางที่ 2 ค่ะผ่านเว็บไซต์ตามลิงก์นี้นะคะ bpt.dol.go.th/bokdin2/ นะคะเพียงแค่ใช้เลขประจำตัวประชาชน 13 หลักของคุณเป็นรหัสผ่านในการรับข้อมูลนะคะโดยโครงการบอกดิน2เนี่ยจะเริ่มตรวจสอบได้แล้วนะคะนับตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคม 64 เป็นต้นไป โดยสำหรับโครงการบอกดิน 2 ปี 65 ระยะที่ 3 หรือเรียกสั้นๆว่าบอกดิน 3 กรมที่ดินจะได้ประชาสัมพันธ์แจ้งช่องทางและระยะเวลาการรับแจ้งตำแหน่งบอกดินให้ทราบอีกต่อไปนะคะซึ่งคาดว่าจะรับแจ้งข้อมูลให้ได้ตั้งแต่เดือนมกราคม 2565 ค่ะนี่ก็คือข่าวดีๆนะสำหรับใครนะคะที่กำลังรอนะคะอยากให้ที่ดินได้โฉนดสักทีใครที่เข้าร่วมแล้วก็สามารถเช็คได้นะคะตามที่ Mommy Tee News ได้บอกไว้แต่ถ้าใครยังไม่ได้เข้าร่วมนะคะโครงการบอกดิน 3 กำลังจะมีนะคะเดี๋ยวรอฟังข่าวสารนะคะเดี๋ยวถ้า Mommy Tee News นะคะเห็นเขาประกาศเมื่อไหร่จะมาแจ้งข่าวทางนี้เลยยังไงก็ติดตาม Mommy Tee News ไว้เลยนะคะหากใครมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับข่าวประชารัฐสามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยขอบคุณเนื้อหาข่าวในคลิปนี้จากเว็บไซต์ www.thanserekit.com ด้วยค่ะ ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกินหากใครนะคะสนใจนะคะอยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะจะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะที่มีคอร์สดีๆที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะเป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะเพียงคอร์สละ98 บาทนะคะสอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะแต่ถ้าใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะจะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจหรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะฝากด้วยค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ